สวัสดีครับ ตอนนี้เจอกับผม Faggy ในเกม Pokemon Go เวลาตีหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าวิดีโอนี้นะครับ เราจะมา Battle Ultra League ส่งท้ายกันนะครับ ก่อนที่ตีสามเขาจะเปลี่ยนเป็น Master League นะ ทีมที่ผมใช้ก็เป็นทีมเดิมเลยนะครับผม ทีมคู่ใจผม New United นะครับ ก็จะมี อีเวลทอล ฟูจิกิบานะ แล้วก็ Nidoking นะครับ โอเคครับ มาดูคู่แรกของเรา Rank Ace ด้วยนะครับ แบบนี้ต้องขอมันๆแล้วทีนี้ เปิดมาเป็นกิราติน่าครับ ผมจะสับเป็น อีเวลทอลเข้ามาอย่างรวดเร็วแต่เร็วไม่พอเหมือนฟูจิกิบานะจะโดนตีไปทีหนึ่งมั้ง โอเคเขาเปลี่ยนเป็นพลังจิต ซึ่งถามว่าทำไมเขาเปลี่ยนเป็นเคเซเลียนะครับ เพราะว่าเคเซเลียมีท่าท่าชาที่เรียกว่า Moon Force นะ ซึ่งเป็นท่า Fairy แล้วมันจะตีเราเข้าแรงมาก เขาก็เลยเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าเขายิงท่า move มาเราก็ต้องไม่ใช่ท่า move ท่าชาร์จมาเราก็ต้องกันนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งอ่านเกมไปให้ทุกคนฟังเมื่อกี้ เอ้า Aurora Beam เฉย เวลาผมอ่านเกมอย่างชาญฉลาดปุ๊บเนี่ย มันต้องหักหน้าผมตลอด หรือว่าเขาเก็บไว้ใช้ครั้งที่สองหรือยังไง มีโอกาสที่เขาจะเก็บไว้ใช้ครั้งที่สองป่ะ ถ้าเราโดนทีนี่ก็เจ็บอยู่เหมือนกันนะ กันแล้วกันครับ ในงาน Moon Force จริงด้วย โอเคผมขอชาร์จอีกนิดนึง แต่ผมจะไม่ชาร์จนานนะ ผมไม่อยากเสี่ยง ขึ้นชั่วร้ายไปครับ ถ้าเกิดว่าเขามีท่าที่ใกล้เต็มนะ เขาน่าจะกันนะ เพราะว่าเขาก็น่าจะเสียดายประมาณนึงแหละ โอเคเขาไม่กันครับ เอ่อ มาดูกันครับว่าเขาจะใช้อะไร เขาใช้ตัวนี้นะครับ เราน่าจะเปลี่ยนเป็น นิโดคิงนะครับ โอ้เขาเหลือโล่สองอันเลยนี่หว่า เราโล่หมดแล้ว แต่เราเป็นพิษดินนะครับ น่าจะพอกันการโจมตีธาตุพิษเขาได้บ้างแหละ แต่เขายิงธาตุมืดมาไงประเด็น โอเค พลังพันทุยลิ้นพัน พลังปัตตภีไป ถ้าเป็นเหมือนวิดีโอ battle ครั้งนั้นจะดีมากเลยนะ ที่เรายิงพลังปัตตภีไปแล้วคนใช้ คนใช้เบสเบตันไม่มีใครกันเลยนะ ซึ่งเป็นเรื่องที่โคตรดี เพราะมันเข้าเยอะมาก โอเค อันนี้เราไม่น่ารอดละ เดี๋ยวขอเวลาพักเวลา cooldown แป๊บนึงครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง มา ฟูจิกิบานะต่อเลย อย่าเพิ่งกระตุกตอนนี้ เวลาวิดีโอกระตุกเก่ง โอเคครับ Hard Punch ไป ถึงมันจะเป็นท่าที่แพ้แต่ว่า Hard Punch มันก็ยังแรงอยู่ดีนะผมว่า แรงประมาณนี้ มันก็แรงอยู่นะ โอเค น่าจะขึ้นชั่วร้ายเหมือนเดิมละ Sludge Wave เฉย โอเค เขาน่าจะเสีย Energy ที่ชาร์จไปเยอะมากแล้ว เพราะว่า Sludge Wave นี่ชาร์จนานอยู่นะ ถ้าผมจำไม่ผิด โอเค ถ้าเขาไม่กันครั้งนี้เบสเบตันเขาก็แตกครับ ซึ่งเขาเลือกกันนะ อย่างนี้ผมน่าจะพอมีลุ้นอยู่แล้วมั้ง เพราะว่าเราเอา อีเวลทอลไปชาร์จกับเบสเบตันได้หน่อยนึง ขอให้ได้ชาร์จนะ ไม่ใช่โดนเขายิงท่าใส่ ขอชาร์จหน่อย ขอชาร์จหน่อย อย่ายิงท่าไล่ใส่นะ โอเค สวยครับ เพราะว่าเราต้องเก็บท่าขึ้นชั่วร้ายไปสู้กับกิราติน่าไง เพราะว่าอีเวลทอลเราเป็นตัวเดียวที่สู้กับกิราติน่าได้ โอเค น่าจะโดนเยอะอยู่นะ แต่ไม่น่าถึงตาย น่าจะต้องยิงอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งผมว่าผมน่าจะทนการโจมตีของกิราติน่าไหวอยู่นะ ต่อให้เป็นพลังโบราณอะ เราก็น่าจะทนไหวอยู่นะ โอเค Dragon Claw ไม่ไม่แรงมากครับ แต่ก็แรงใช้ได้อยู่ โอเค น่าจะทนไหวอยู่นะ ผมขอยิงอีกครั้งหนึ่งอะ ผมน่าจะชนะเขาละ Dragon Claw ครับ โอเคครับ ขึ้นชั่วร้ายไป ปิดท้ายสวยๆหน่อย อย่า อย่าลีลานาน พวกที่ท่าธรรมดามันตีแรงอะ ไม่รู้เป็นไรมันจะส่งผลต่อท่าชาร์จหรือว่าการสลับตัวให้มันดู slow life ลงตามไปด้วย โอเคครับ สวย ปิดฉากอย่างสวยงาม อีเวลทอล ปราบกิราติน่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูคู่ต่อไปกันนะครับผม โอเคครับมา เจอคู่ต่อสู้แล้ว rank Ace อีกแล้วครับ แต่ว่ารู้สึกว่าถ้าเราชนะ rank Ace ได้ก็น่าจะคะแนนเพิ่มเยอะอยู่นะ โทเกคิสเปิดมาเราได้เปรียบครับ โอเค ครั้งแรกเราจะยิง Hard Punch ไว้ก่อนนะ แต่เขาเปลี่ยนตัวต้องเปลี่ยนแผนแล้ว ผมก็น่าจะยิง Hard Punch เหมือนเดิมนะ เพราะว่ามันเป็นท่าที่ครอบจักรวาลมาก เอาไว้หลอกก็ได้ เอาไว้ทำ damage ก็ได้ แล้วเสร็จแล้วผมน่าจะเปลี่ยนเป็น อีเวลทอล นะครับ เพราะว่าเขาน่าจะยิงท่ามืดมา อีเวลทอล เราจะรับ damage น้อย น่าจะเป็น Night Slash ไม่ก็ Cross Chop ต่อให้เป็น Cross Chop มันก็น่าจะเข้าเราน้อยอยู่ดีอะ แต่ Night Slash ก็ยิ่งน้อยไปใหญ่เลย ดีมากครับ โอเค แลกหมัดกับเขานะครับ damage เราพอๆกัน แต่ว่าถ้าเขาเร็วกว่า ตรงนี้เป็นจุดที่เราเสียเปรียบ โอเค Night Slash มา เข้ามาเยอะมาก โอเคครับ ขึ้นชั่วร้ายไป โอเค โล่เขาหมดละ เราจะมีโล่อีกสอง ผมไม่น่ากันนะ ถ้าเราโชคดีเราน่าจะได้ใช้ขึ้นชั่วร้ายอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าไม่ได้ใช้ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเอาเขาเปลี่ยนตัว โอเค โอเคเลย อืม ผมน่าจะเอานี้โดคิงไปสู้นะ แต่ขอชาร์จเวลา cooldown แป๊บนึง เอาไว้สลับตัว โอเคครับนี้โดคิงไป ทีนี้ถ้าเขามีธาตุน้ำเขาน่าจะเปลี่ยนเอาธาตุน้ำมาตบเรานะครับ แต่ถ้าเขาไม่เปลี่ยนก็แสดงว่าไม่น่าจะมีหรอกมั้ง อันนี้มีโอกาสเป็นคมมีดบูมแมลงนะ ซึ่งมันชนะธาตุเรา แต่ตามจริงก็ไม่แรงหรอก แต่เราก็กันไปดีกว่าครับ โอ้พลังโบราณนี่ยิ่งไม่น่ากันใหญ่เลย โอเค โอเคครับสวย ตอนนี้เขาเหลือสองตัวกับตัวหนึ่งใกล้จะเลือดหมดแล้วนะ ก็คือตัวนี้นั่นเองครับ พลังโบราณไม่ใช่ <laughs> พลังโบราณนั่นที่เขายิงเมื่อกี้ ของเราพลังปัตตภี พลังปัตตภีไปครับ โอเคสวยงาม เขาไม่น่าจะมีธาตุน้ำนะ โอ้โห อันนี้งานยากอยู่นะ แต่ว่าเรามีโล่ เรามีอยู่โล่หนึ่งน่าจะได้อยู่นะ เพราะว่าอย่างที่เราบอกไปรอบที่แล้ว ไอ้แมตช์ที่แล้วนะครับว่าในทีมเรามีอีเวทอลตัวเดียวที่สู้กับกิราติน่าได้ แต่ว่าเรา เรามีสองตัวที่เลือดค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็มีโล่อยู่อีกโล่หนึ่งน่าจะถูไถ่ได้อยู่แหละ อันนี้ผมไม่น่ากันนะ เพราะว่ามันมันใกล้หมดแล้วเลือด โอเค มาบานะ เจอกิราติน่าปิดท้ายสองตาแล้ว แต่ที่แตกต่างกันคือครั้งนี้เราไม่มีอีเวลทอลช่วยแล้วครับ โอเคแต่เราน่าจะได้อยู่นะ เราเหลือโล่อีกโล่หนึ่ง เรายิงฮาร์แพนใส่เขาทีนึงก็น่าจะชนะแล้ว โอเค กันไปครับ โอเค ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ เราชนะกิราติน่าได้สองครั้งแล้ว ปกติเวลาเจอกิราติน่านี่ยากนะครับ เพราะว่ามันโหดไรโหดจริงไรจริง แต่ว่าผมก็มีตัวเอาไว้รับมือพอสมควรแหละ พอสมควรของผมก็คือมีอีเวทอลตัวเดียว แต่อีกสองตัวมันก็ถูถ่ายได้อยู่แหละครับ อย่างที่เห็นเมื่อกี้